สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพาทุกคนนะครับมาที่ตลาดนัดสวนจตุจักรกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะมาดูราคานกแก้ว แล้วก็มาดูบรรยากาศในสวนจตุจักรในโซนนกนะครับว่าตอนนี้บรรยากาศเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ คนเนี่ยมากันเยอะยังเพราะว่าตอนนี้คลายล็อกดาวน์เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ในตอนนี้ผมอยู่ฝั่งที่จอดรถตรงสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ ก็เดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งทางด้านนู้นนะคะ ก็ โอเคยังไงเรามาไปกันพร้อมกันเลยครับ ตอนนี้ผมได้เดินเข้ามาในโซนของที่เป็นตลาดสัตว์เลี้ยงแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นพวกร้านขายอุปกรณ์นะ ไม่ว่าจะเป็นตู้ปลากรงนก อาหารส่วนใหญ่จะอยู่ตรงซอยนี้นะฮะ ซึ่งซอยเนี้ยเดินเข้าไปมันจะไปเจอกับสามเหลี่ยมที่ ไปเอ้ยไม่ใช่สามเหลี่ยมสิสี่เหลี่ยม ซึ่งที่ไปทางไหนก็จะมีแต่แบบ นกขายอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่ก็คือบรรยากาศทั้งสองข้างทางที่ผมกำลังเดินเข้าไปนะฮะทุกคนซึ่งคนก็ไม่ได้เยอะนะถือว่าไม่เยอะเลย แต่ว่าตอนนี้เขาก็สั่งยกเลิกปลดล็อกการล็อกดาวน์แล้วเนี่ยครับทุกคน ร้านทั้งสองข้างทางครับทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ร้านเริ่มกลับมาเปิดปกติแล้วนะครับสำหรับซอยตรงนี้แต่ว่าข้างในก็ไม่รู้ว่าจะยังไงนะครับ นี่ทุกคนร้านนกร้านแรกเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะฮะทุกคน หงส์หยกเป็นส่วนใหญ่นะสำหรับร้านนี้นะฮะทุกคน เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันดีกว่าว่า ร้านข้างในเนี่ยไอ้ที่แบบมันมีโซนของนกเยอะๆเนี่ย เปิดปกติหรือยังนะฮะ ก็ในวันนี้ฝนก็เหมือนแบบจะตกนะฮะทุกคนเดี๋ยวยังไง ผมจะพาทุกคนเข้าไปดูก่อนที่ฝนจะตกนะฮะเดี๋ยว เอาซอยไหนก่อนดี เอาซอยซ้ายก่อนละกัน ซอยซ้ายร้านน้อยกว่าน่าจะดูได้เร็วกว่า สำหรับนกชนิดแรกที่เราจะมาดูนะครับนั่นคือเจ้า African Grey นะฮะตัวด้านซ้ายเนี่ยราคาอยู่ที่ 18,000 บาทนะฮะพร้อมใบเช็คเพศแล้วนะครับ แล้วก็ตัวสีดำๆเนี่ยนั่นก็คือเจ้า Eclectus ราคา 10,000 บาทนะครับในกรงนี้มีอยู่ 2 ชนิดนะครับ เดี๋ยวมาดูกรงด้านล่างนะครับ ในกรงด้านล่างเนี่ยคือเจ้านกแก้ว Green Cheek Conure ซึ่งราคาจะอยู่ใน scope 1,600 บาท ถึง 2,500 บาทนะครับเขาไม่ได้บอกว่าตัวไหนราคาเท่าไหร่ เขาบอกว่ามันอยู่ที่สีนะครับในราคาที่ผมบอกมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ต่อมาก็เป็นเจ้านก cockatiel นะครับใน scope ราคาอยู่ที่ 1,500 บาทถึง 2,000 บาท ก็คืออยู่ที่สีนะครับทุกคนก็คือใครอยากได้สีไหนก็ไปชี้สีนั้นนะ มาถึงกรงต่อมานะครับก็คือนกแก้ว forpus นะครับเป็นนกที่เล็กที่สุดในโลกนะเป็นนกแก้วที่เล็กที่สุดในโลกนะครับตัวสีฟ้าเนี่ย2,000 บาท สีเขียวเนี่ย1,500 บาทนะครับ ซึ่งก็เป็นนกที่หลาย ๆ คนนิยมกันนะฮะ ฝั่งนี้ก็เป็น green cheek นะครับ scope อยู่ที่1,600ถึง2,500แล้วแต่สีนะครับ ร้านนี้ green cheek เยอะเนาะสองกรงนะทุกคน โอเคเดี๋ยวไปดู sun conure นะครับ สำหรับ sun conure ของร้านต่อไปเนี่ยราคา 2,500 บาทนะครับแล้วก็ cockatiel ที่เห็นเนี่ยก็คือ 1,500 นะฮะ นอกจากจะมีนกแล้วร้านนี้ก็ยังขายพวกตัวกระรอกหรืออะไรอะ sugar glider เนี่ยเขาติดราคาไว้ 2,000 บาทนะทุกคนข้างล่างก็มีนะฮะ ข้างล่างเนี่ยเป็น sugar glider สีน้ำตาลนะ ผมไม่รู้นะว่าเรียกว่าสีอะไรนะฮะ ต่อมาก็คือ crimson นะครับสำหรับร้านนี้ crimson ราคาตัวละ 2,500 บาทแล้วก็เนี่ย sun conure ตัวละ 3,000 บาทนะครับทุกคนก็มีหลายๆกรงแล้วเนาะแบบสำหรับ sun conure เพียบเลยส่วนกรงสุดท้ายฝั่งนู้นก็จะเป็น African Grey นะครับก็ราคา 18,000 บาทนะครับพร้อมตรวจเพศแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินต่อไปนะครับก็ในโซนฝั่งนี้นี่นะครับตรงร้านเจเล็กเนี่ยโซนซอยตรงนี้ก็จะเปิดหลายร้านแล้วนะครับทุกคน ก็จะมีร้านที่แบบปรับปรุงอยู่ก็ยังมีอยู่นะครับแต่ว่า เนี่ยณจุดตรงเนี้ยเปิดหลายร้านนะทุกคนแต่ว่าทางด้านตรงนู้นนะครับเนี่ยมันก็ยังไม่เปิดเนาะอย่าง เนี่ยร้านด้านขวาเนี่ยก็ปรับปรุง เนี่ยนะครับแล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยยังไม่เปิดแล้วก็เห็นไกลๆนู้นก็ยังไม่เปิดนะทุกคนเดี๋ยวยังไง เราลองเข้าไปดูร้านนก ที่อยู่ตรงหน้าเราดีกว่านะครับ เจ้าตัวนี้ที่เรากำลังถ่ายกันอยู่นะครับนั่นคือเจ้า Hahn's macaw นะครับเป็นมาคอขนาดเล็กนะครับราคา 12,000 บาทนะครับซึ่งร้านนี้จะขายเน้นหนักเป็นนกใหญ่นะไม่ว่าจะเป็น Blue and Gold macaw Hahn's macaw scarlet หรือกระตั้วนะครับซึ่งกระตั้วที่เห็นอยู่นี้ก็ราคา 35,000 บาทนะครับทุกตัวเลย ปกติเวลาที่ผมเข้ามาที่ร้านนี้นะครับก็จะเจอนกใหญ่เยอะมากแต่ว่าวันนี้อาจจะด้วยความที่เขาขายไปหมดแล้วเพราะเขาบอกว่าเมื่อวานเนี่ยมีคนมาซื้อนกเยอะนะฮะทุกคนก็ทำให้ไม่มีให้ผมถ่ายนะครับก็คือเนี่ยที่เห็นเนี่ยมีอยู่ประมาณนี้นะครับซึ่งปกติบูโกเนี่ยจะแทบทุกกรงเลยแต่วันนี้บูโกก็ไม่มีครับหมดนะครับขายดีนะครับ ก็นี่ก็คือบรรยากาศสำหรับร้านนกที่จตุจักรร้านนี้นะครับซึ่ง น่าจะร้านเดียวมั้งที่แบบเน้นนกใหญ่นะฮะนอกนั้นก็จะแบบเป็นนกสายเล็กๆบ้างสายใหญ่บ้างแต่ร้านเนี่ยจะเน้นนกใหญ่เป็นร้านเดียวเลยเนาะ โอเคยังไงเดี๋ยวเราไปดูร้านถัดไปใกล้ๆนี้กันดีกว่านะครับ มาถึงร้านถัดไปนะครับก็มายืนต้อนรับเลยเนี่ยก็คือเจ้านกโนรีนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่าเรียกว่าสีอะไรนะเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยสีมันก็ไม่เหมือนกันนะทุกคนซึ่งราคาตัวเนี้ยก็ 6,500 บาทนะครับ แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นราคาไว้ดีกว่าแบบมันเยอะมากทุกคนเอาไป มากรงด้านล่างนะครับเจ้าระเบิดขอบตาเนี่ยราคา700 บาทแล้วก็ฟอร์พัสสีฟ้าเนี่ย 2,000 บาทนะทุกคนแล้วก็ sun conure ที่เห็นอยู่เนี่ย 2,800 บาทนะครับก็ถือว่าช่วงนี้ sun conure เนี่ยราคาขึ้นนะฮะทุกคน ต่อมาก็เป็น green cheek นะครับในส่วนของสีฟ้าสตาร์ท 2,000 แล้วก็สีเขียวสตาร์ท 1,600 นะฮะทุกคน โอเค ต่อมาก็คือ Eclectus นะครับ สีแดงเนี่ย 10,000 สีเขียวเนี่ย 9,500 แต่ว่าสีเขียวหมดนะครับ สีเขียวเนี่ยเป็นตัวผู้ สีแดงเนี่ยเป็นตัวเมียนะครับสำหรับเจ้า Eclectus นะฮะทุกคน แล้วก็เจ้า African Grey นะฮะ อุ้ยเยอะจังเลยช่วงนี้ African Grey 18,000 นะครับสำหรับกรงนี้ ช่วงนี้ African Grey เห็นแทบทุกร้านเลยนะครับ ราคาก็ ใกล้เคียงกันเลยเนาะแต่ละร้านไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ ฝั่งข้างล่างก็หงหยกนะครับ ตัวละ130นะครับ มาถึงร้านตรงนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นราคาไว้ให้ดีกว่านะครับ เพราะว่าหลายตัวเหลือเกินเดี๋ยวผมจะแปะราคาไว้ตรงข้างๆเจ้าตัวนกนะครับ แล้วก็เจ้า Blue and Gold Macaw นะฮะตัวละ 55,000 นะสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะขนมันขึ้นแล้วไง นกชนิดต่อมาก็คือเจ้ามองนะครับ ซึ่งคู่นี้เป็นสีเนี่ยออกเขียวๆนะทุกคนก็คู่ละ 22,000 บาท ไม่แน่ใจว่าเขา แยกคู่ขายหรือเปล่าเนี่ย แล้วข้างบนก็มองเหมือนกันนะ เป็นสีเหลืองแล้วก็เป็นตาแดงลูติโน่นะฮะทุกคนก็ราคาคู่ละ 35,000 บาท ฝั่งตรงนี้ก็คือเจ้า crimson คู่ละ 8,000 นะ น่าจะเป็น crimson โตนะ เพราะว่าค่อนข้างแพงอยู่ราคา ตกตัวละ 4,000 เลยอะ่ะ คือไม่แน่ใจว่าผมฟังผิดหรือยังไงนะคน ต่อมาก็ sun conure พร้อมทำคู่ละ 10,000 บาทนะครับสำหรับเจ้าคู่นี้ก็เข้าคู่กันแล้วเรียบร้อย เอาไปคือผสมได้เลยนะฮะ มาเจ้านกหงส์หยกตัวละ 100 บาทนะครับ ทุกตัวเลยสำหรับในกรงนี้ตัวละ 100 บาทนะครับ ทุกคน และกระจอกชวา 400 บาท
ก็ในวันนี้คนไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อากาศร้อนแล้วก็ฝนกำลังจะตกนะทุกคนก็ โอเคในวันนี้ ก็พอเท่านี้แหละก็หมดแล้วไม่มีร้านเปิดแล้วนะทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ต้องจบคลิปเท่านี้นะครับ ทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับ แล้วก็ อย่าลืมติดตามในคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ โอเค วันนี้ยังไงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Sorry ass DJ.